ตำแหน่งสะใภ้ยืนหนึ่งยกให้นุ่น วรนุช อาณาจักร 2 พันล้านอรุณี ภิรมย์ภักดี สิงห์ปาร์คเป็นของใคร ประวัติความเป็นมาสิงห์ปาร์คเชียงราย ภายใต้การบริหารของบริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัด จากการริเริ่มของคุณปิยะ ภิรมย์ภักดี โดยจุดประสงค์เพื่อพัฒนาสินค้าทางการเกษตร มุ่งเน้นการทำเกษตรแบบผสมผสาน เน้นรักษาสมดุลธรรมชาติให้สามารถอยู่ร่วมกับชุมชนได้อย่างยั่งยืน พืชชนิดแรกที่ปลูกคือข้าวบาร์เลย์ โดยคัดสายพันธุ์จากต่างประเทศที่เหมาะสมเข้ามาปลูก และด้วยพื้นที่กว้างขวางกว่า 8,600 ไร่ อีกทั้งความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำตามธรรมชาติในบริเวณไร่ร่วม 50 แห่ง จึงเพิ่มความหลากหลายทางผลผลิตด้วยการปลูกชาอู่หลง พุทรา มะเฟือง ยักษ์หวาน มัลเบอร์รี่ สตรอเบอรี่ เมลอน พืชเศรษฐกิจอย่างยางพาราและพืชผักอีกนานาชนิด โดยผลผลิตที่นำมาจำหน่ายในประเทศและส่งออกต่างประเทศ ต่อมาสิงห์ปาร์คเชียงรายได้เปิดตัวเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศในรูปแบบของวิถีเกษตรธรรมชาติ โดยมีจุดประสงค์เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ แหล่งสร้างงานสร้างรายได้ เป็นที่ออกกำลังกายและเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่พร้อมจะสร้างความสุขให้กับผู้มาเยี่ยมชม โดยอ้อมกอดของทัศนียภาพอันสวยงาม ปัจจุบันสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้วันละมากกว่า 10,000 คน และสุภาพสตรีผู้ทำหน้าที่เป็นทั้งศรีภรรยาเคียงบ่าเคียงไหล่ของคุณสันติ ภิรมย์ภักดี แม่ทัพใหญ่แห่งอาณาจักรบุญรอดบริวเวอรี่ และเป็นมารดาของคุณเต้ภูริศ คุณต๊อดปิติ และคุณเตยปีรติ ภิรมย์ภักดี ผู้เลี้ยงดูและปลูกฝังลูกๆทั้ง3คนให้เติบใหญ่อย่างมีความสุข มีคุณธรรม และพร้อมก้าวมารับไม้ต่อสู่เจเนอเรชั่นที่ 4 ซึ่งแม้ว่าจะเป็นภารกิจที่หนักอึง แต่ถือเป็นความสุขของผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้มอบให้กับครอบครัว ทุกวันนี้รางวัลที่มีค่าและภาคภูมิใจที่สุดสำหรับคุณหญิงอรุณี ภิรมย์ภักดี ในฐานะที่เป็นแม่และภรรยา คือการสนับสนุนอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของครอบครัวภิรมย์ภักดี คุณหญิงดำเนินชีวิตเรียบง่าย ใช้ธรรมะนำทางชีวิตให้มีความสุข วันว่างเธอมักเดินทางไปทำบุญถือศีลปฏิบัติธรรมที่ต่างจังหวัด อีกทั้งยังมีนุ่น วรนุชที่ได้แต่งงานกับต๊อดปิติ ภิรมย์ภักดี ลูกชายคนกลาง ซึ่งทั้งคู่แต่งงานกันมาได้ 11 ปีแล้ว แต่ยังไม่มีทายาท ซึ่งหลายๆคนก็ยกให้นุ่น วรนุชนั้น เป็นสะใภ้หมื่นล้านที่สวยและรวยมาก พอทางด้านต๊อดปิติเปย์ภรรยาหนักมาก ล่าสุดทางด้านนุ่น วรนุชได้ออกมาโพสต์รูปภาพร่วมงานวันเกิดของคุณแม่สามี อรุณี ภิรมย์ภักดี ร่วมกับพี่น้องตระกูลภิรมย์ภักดี พร้อมกับระบุข้อความอวยพรวันเกิดคุณแม่สามีเอาไว้